อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะฮะ ก็คลิปนี้นะฮะ ผมจะมาทำการเตือนในส่วนของเรื่องแชร์ลูกโซ่นะครับ ผมถามว่าผมอันนี้นะ เคยอ่า เคยเล่นไหมผมเคยเล่นนะครับ ก็ไปดูที่ช่องนะฮะ ผมเล่นมาหลายเว็บนะครับ ก็จากความเห็นผมเลยนะครับ อ่ะควรเลิกเล่นนะครับ อ่าผมก็จะเลิกเล่นเหมือนกันนะฮะ ก็ตอนนี้ผมก็ยังทำอยู่สองเว็บที่มันยังไม่บินนะฮะถ้ามันบินผมก็เลิกแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ถอนเงินออกให้หมดนะครับสำหรับการเล่นนะ ผมจะไม่บอกแล้วกันนะครับว่าเว็บไหน แล้วก็ลิงก์สมัครจะเอาออกนะครับ แล้วก็คลิปผมจะอ่าพยายามทยอยเอาออกนะฮะสำหรับเว็บแชร์ลูกโซ่นะครับ อ่ะก็เว็บเว็บ <coughs> ดินพันกันนะเว็บแชร์ลูกโซ่คืออะไรนะฮะ ก็ลองค้นหาดูนะครับนะฮะ แล้วก็ทำไมคนถึง คนถึงอ่าโดนโกงนะครับ เพราะว่าความโลภครับนะฮะ ก็ผลตอบแทนมันจะค่อนข้างสูงมากนะครับ ถ้ามันเกิน สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนี่ก็ชัดเจนแล้วนะครับ ว่าเป็นแชร์ลูกโซ่นะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวันก็คือแชร์ลูกโซ่เหมือนกันนะฮะ อ่าก็ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ ก็ผมก็ลงทุนกับพวกนี้ถามว่าได้กำไรมาบ้างไหมก็ส่วนมากก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะเราเข้าก่อนแต่เข้าทีหลังก็ลุกจ่ายรอบวงนะฮะลุกไม่ทันจ่ายรอบวง เข้าก่อนก็ขาดทุนได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งความเสี่ยงมันสูงนะฮะ อ่า ความเสี่ยงมันสูงนะครับ ก็ไม่ควรเข้ามาเล่นนะฮะ อ่ะผมจะแนะนำการลงทุนอย่างอื่นแทนนะครับ ว่าเราควรทำอะไรนะฮะสำหรับคนที่เคยเล่นแชร์ลูกโซ่ก็กลับตัวกลับใจนะครับเหมือนผมนะ ก็เมื่อก่อนผมไม่มีอะไรจะลงทุนนะฮะผมก็ลงทุนคริปโตไม่เก่งนะครับ ผมก็เลยค่อนข้างที่จะเอ่อเข้ามามักง่ายนะฮะ เข้ามามักง่ายนะครับทำอะไรแบบนี้นะฮะ ถึงผมจะพูดถึงความเสี่ยงแต่ว่าแชร์ลูกโซ่นะครับมันคือวงจรอุบาทนะก็มาช่วยกันทำลายมันทิ้งซะนะครับ ก็ส่วนใครที่กำลังที่กำลังเล่นนะครับ ก็มาคิดว่าผมโจมตีนะฮะหรืออะไรก็ให้คิดนิดนึงนะครับ แล้วก็คลิปนี้ผมจะแนะนำช่องทางการลงทุนอื่นให้นะครับ ที่มันบริสุทธิ์นะ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะฮะ ความเสี่ยงสูงพอกันนะครับ แต่กำไรอาจจะเยอะกว่าด้วยซ้ำนะครับ อ่ะฟังนะครับ อ่ะตอนนี้นะฮะที่ผมทำนะครับ ก็ YouTube ก็มีรีวิวอยู่เหมือนกันนะฮะ รู้จักเกม เอ็น เอฟ ที กันไหมเอ่ยนะฮะ รู้จักคริปโตไหมฮะ อ่า รู้จักคริปโตไหมเอ่ย ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ลองศึกษาดูนะฮะสำหรับใครที่ไม่รู้จักเงินดิจิตอลเลยนะฮะ หรือใครที่ผ่านหัวบ้าง ให้ลอง ให้ลองหาดูนะฮะ หาพวกบล็อกเชนคืออะไร บิตคอยน์คืออะไร Ethereum คืออะไร เอ็น เอฟ ที คืออะไร เกม เอ็น เอฟ ที คืออะไรนะฮะ ลองหาและศึกษาดูนะครับ ส่วนใครที่อ่ามีความรู้เรื่องคริปโตอยู่แล้วนะฮะเป็นสายเทรดนะครับ ลองมาเล่นเกมพวกเกม เอ็น เอฟ ที ดูก็ได้นะครับ หาจังหวะเข้าตอนเหรียญถูกๆนะฮะ อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ดูระยะ อาร์ โอ ไอ การคืนทุนนะฮะของแต่ของแต่ละเว็บดูนะครับ ตอนนี้นะฮะคอนเทนต์ผมยังมีอยู่เกมเดียวอยู่เลยนะครับ ยังมีคริปโตคาร์นะฮะ ผมจะพยายามหาเกมหลายๆเกมมาให้นะครับ เพราะว่างบผมก็น้อยเหมือนกันนะฮะ ผมกำลังกำลังหัดเลยนะครับ ลงก็ลงทุนไป หมื่นสี่พัน นะฮะ ตอนนี้ก็ได้คืนกลับมา แปดพัน แล้วนะ สำหรับเกมคริปโตคาร์นะครับ ก็มีอัปเดตเมื่อหกวันก่อนนะครับ ก็ขอโทษนะฮะที่ไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะครับ อ่ะ ก็อัปเดตเมื่อหกวันก่อนนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนใครที่นะฮะเป็นสายฟรีไม่มีทุนนะฮะเล่นได้ไหมนะครับ อ่า ก็จะมีในส่วนของระบบ Scholarship นะฮะสำหรับเกม เอ็น เอฟ ที บางเกมแบบ Axie นะครับ อ่า ลองหาข้อมูลดูนะฮะ Axie Infinity นะฮะ เกมนี้เลยนะครับ อ่า ผมก็ทำเหมือนกันนะครับ ผมไม่ได้ลงทุนในเกมนี้นะฮะ แต่ว่าผมรับจ้างเล่นนะครับ เป็น Scholar นะฮะ อ่า ก็จะมีสกุลเงินนะฮะ เขาจะเรียกว่าเป็นสกุลเงินในเกมนะครับ ถ้าเราเล่นผ่านด่านนะครับ จะได้วันละ ห้าสิบ นะฮะ แล้วก็ quest ประจำวันก็ได้อีก ยี่สิบห้า นะฮะ รวม เจ็ดสิบห้า แล้วก็เล่นฟรีๆก็จะได้เหรียญต่างๆ เอ่อ ไม่ใช่เหรียญต่างๆนะฮะ ก็จะได้เหรียญจำนวนต่างๆตาม rank นะครับ ยิ่งเราขึ้น rank สูงก็จะยิ่งได้เยอะนะครับ เอส แอล พี ราคาบาทนะครับ เข้าไปดูราคากันนะฮะ อ่า Smooth Love Potion นะครับ เหรียญมันนะ อ่า สองจุดแปด บาทนะครับ วันหนึ่งเนี่ยขั้นต่ำเราจะได้ เจ็ดสิบห้า แน่นอนนะฮะ อ่า แต่ผมเล่นนะฮะ ก็สามารถจะได้ <coughs> จะได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย เหรียญนะฮะ อ่า ก็เป็นราคากลางๆนะครับ ก็แล้วแต่ว่านายทุนกับคุณจะตกลงกันยังไงนะฮะ อันนี้ก็คือที่ผมได้ประมาณต่อวันนะ เฉลี่ยเฉลี่ยนะครับ ก็ได้ ห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ ตรงของผมนะฮะ ได้ อ่า เป็นแบบหนึ่งครึ่งนะฮะ ก็หารครึ่งนะครับ เราก็จะได้ สองร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ ห้าร้อยสามสิบสอง หารสองนะครับ สมมตินะ หารสองปุ๊บ เราก็จะได้วันละ สองร้อยหกสิบหก นะครับ การเล่นนะฮะ เกมพีหรืออะไรก็ศึกษาก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ตอบนายทุนถูกนะครับ ว่าควรทำยังไง ส่วนการหานายทุน สามารถหาได้ในกลุ่ม Facebook นะครับ อ่า นะฮะ นี่จะเป็นกลุ่ม Scholarship นะครับ จะมีของ Thailand ด้วยนะครับ อ่า ก็เข้ากลุ่มนะครับ แล้วก็ไปหานายทุนนะครับ บางทีก็จะมีโพสต์เปิดนะฮะ ก็จะมีคำถามนะฮะ ก็ Axie คืออะไรสำหรับคุณนะ อ่า ผมก็ตอบว่าเป็นงานก็ได้นะฮะ อ่ะก็เข้าไปนะครับ แล้วก็เข้าไปดูนะฮะ อันนี้ก็รอเขารับก่อนแล้วกันนะครับ ก็ลองเข้ามาดูนะครับ เข้าไปส่องๆดูก็ได้นะฮะ แล้วก็ศึกษาดูนะครับ ใน YouTube มีเต็มเลยนะฮะ ส่วนผมก็มาแนะนำในส่วนของช่องทางนะฮะ ตัวนี้ก็จะสายฟรีก็จะสามารถทำได้นะครับ ก็คือเรามีความสามารถนะฮะ เราเล่น เราเล่นได้นะครับ เรามีเวลานะก็จะได้วันละแน่ๆเลย เจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็ ดูเงื่อนไขของนายทุนแต่ละคนนะครับ บางคนก็ไม่ยากนะครับ ก็ได้วันละ หนึ่งร้อย ขวดเขาก็โอเคแล้วนะฮะ ต่ำๆนะ หนึ่งร้อย ขวดนะครับ หนึ่งร้อย ขวดเนี่ยเราได้เท่าไหร่นะฮะ สองร้อยแปดสิบ นะครับ เราได้ อ่า ก็ หารสองนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยก็ อืม ก็พอได้อยู่นะฮะ แต่ก็น่าจะได้เยอะกว่านั้นนะครับ เยอะกว่านั้นนะ สำหรับการเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยิ่งเล่นเก่ง ยิ่งเล่น พี วี พี เก่งนะฮะ ก็ยิ่ง ก็ยิ่งได้เยอะนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็ลองไปศึกษาข้อมูลดูนะครับ ส่วนเกม เอ็น เอฟ ที ก็ตอนนี้ผมกำลังพยายามหาหลายเกมอยู่นะฮะ แล้วก็สายฟรีอีกเกมหนึ่งนะฮะ จะเป็น เมียโฟ นะฮะ อ่า เป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับ ก็เดี๋ยวว่างๆผมจะ เล่นแล้วก็อัดคลิปมาให้ดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่มีเวลานะฮะ ก็ยังยุ่งๆกับพวกงานโรงเรียนแล้วก็เคลียร์หมดแล้วนะฮะ อ่า เมียโฟ